นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงได้โฟกัสในการเปลี่ยนแปลงจุดนั้นข้อความทวิตจาก Tom Bilyeu ได้เขียนข้อความไว้ว่าเราทุกคนไม่ได้เกิดมาอย่างว่างเปล่าทว่านักวิทยาศาสตร์ได้แนะนำเอาไว้ว่า 50% ของความคิดเราสามารถปรับเปลี่ยนได้โฟกัส 50% นั้นเพราะถึงแม้มันจะเป็นแค่ครึ่งเดียวจากการแกะสลักด้วยหินและอีก 50% นั้นคือสิ่งที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้และสิ่งนั้นจะมาช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ที่คุณต้องการข้อความทวิตนี้มันมาฉุกคิดให้ผมได้คิดอยู่สิ่งหนึ่งว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้และทุกคนก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันคุณไม่จำเป็นต้องท้อถอยหรือว่าจะต้องเหนื่อยไปกับการเปลี่ยนแปลงในตัวเองเลยจงระลึกไว้อยู่เสมอว่าเรามี 50% ที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้จงเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตรงจุดนั้นโฟกัสในสิ่งที่ควรโฟกัสและไม่ต้องสนใจในสิ่งที่ไม่ควรสนใจเรารู้อย่างนี้เราก็มุ่งตรงไปในทางที่เราควรจะตั้งใจเอาไว้เถอะคุณจะได้ไม่เสียเวลากับสิ่งอื่นยิ่งเราใช้ชีวิตมามากมายมันก็จะมีสิ่งต่างๆให้เรารู้สึกว่าไขว้เขวหรือว่าโดนดึงให้เราไม่ไปถึงจุดนั้นในสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้แต่เราจะต้องตั้งใจมั่นให้ได้ว่าในชีวิตนี้เราต้องการอะไรจริงๆคุณต้องจริงจังกับมันแล้วก็ไปให้ถึงเท่านั้นไม่มีวิธีอื่นที่ทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จจริงๆผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าทุกคนล้วนเกิดมาด้วยการมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งติดตามมาเสมอแต่เราก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถเติมเข้าไปได้เสมอนี่คือความเป็นจริงอย่างยิ่งที่คุณจะต้องระลึกรู้ว่าเรามีสิ่งที่ติดตัวมาไม่ว่าจะเป็นอุปนิสัยเดิมสันดานเดิมหรือว่าความคิดเดิมๆแต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ผมชอบความคิดหนึ่งมากที่มันทำให้ผมมาฉุกคิดอีกข้อหนึ่งก็คือเราได้เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกๆวันชีวิตเราก็คือค่าเฉลี่ยในสิ่งที่เราเป็นคุณไม่ต้องสนใจว่าคุณจะเป็นคนอย่างไรในวันนี้จงระลึกรู้ไว้เสมอว่าคุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นหรือแย่ลงมันก็เกิดขึ้นจากวันนี้เท่านั้นคุณไม่ต้องสนใจว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรในตอนนี้แต่จงระลึกรู้อยู่เสมอว่าในอนาคตข้างหน้าชีวิตที่ดีหรือไม่ดีก็เกิดขึ้นจากวันนี้เช่นเดียวกันให้คุณสนใจในวันนี้ให้มากที่สุดว่าคุณจะทำอะไรต่อไปเพราะนั่นคือการวาดภาพที่สำคัญถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเพิกเฉยในวันนี้ก็ไม่เป็นไรขอให้คุณระลึกรู้ว่าถ้าคุณอยากมีอนาคตที่ดีคุณจงเปลี่ยนวันนี้ซะแต่ถ้าเกิดสมมติคุณไม่นึกถึงอนาคตเลยก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรปล่อยเวลาทิ้งไปวันๆนั่นคือหนทางที่คุณจะต้องพบเจอในอนาคตอย่างแน่นอนว่าคุณจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นแม้กระทั่งเหตุการณ์ต่างๆก็ล้วนแต่ถาโถมมาหาคุณเหมือนกับสิ่งที่จะกำหนดชีวิตเราไม่ใช่กรรมในอดีตแต่เป็นกรรมในปัจจุบันด้วยเพราะอนาคตจะเกิดจากวันนี้เท่านั้นคุณจะต้องระลึกรู้แบบนี้เสมอว่าถ้าคุณอยากมีอนาคตที่ดีคุณจงทำวันนี้มันดีที่สุดแต่ถ้าเกิดสมมติคุณไม่สนใจอนาคตแล้วไม่ต้องทำอะไรอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกสิ่งเหล่านี้มันจะมาย้ำเตือนคุณว่าคุณต้องเร่งสร้างในวันนี้เท่านั้นจงรีบเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนที่มันจะสายเกินไป อนาคตมันกำลังจะเข้ามาถึงเราแล้ว แล้วมันก็เข้ามาในวิถีแห่งชีวิตของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อม แต่เราก็ต้องระลึกรู้ไว้ว่าเรานั้นเป็นผู้กำหนดชีวิตเราในอนาคตเท่านั้นไม่มีใครกำหนดเราเลย เราจงสร้างสิ่งที่เราควรสร้างเถอะ ไม่ต้องไปสนใจสิ่งต่างๆ ควรโฟกัสในเป้าหมายของเราเท่านั้น ไม่ว่าชีวิตจะมีกี่ส่วน แต่เราจงรู้ว่าวันนี้เป็นสิ่งที่ล้ำค่า เพราะเวลาเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถซื้อมันมาได้ มีสิ่งในโลกมากมายที่ถึงแม้ว่าเราจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย ก็ไม่สามารถที่จะซื้อมันมาได้ ผมเลยยกประโยชน์ของการที่เราไม่สามารถซื้อเวลามาได้ ก็เพราะว่าเวลานั้นมีค่ามากๆ หลายคนที่ใช้เวลาล่วงเลยไปไกลมากๆ เราหารู้ไหมว่าการที่เราใช้ชีวิตเนี่ย เราใช้ชีวิตผิด และเราจะอยากย้อนเวลากลับมา แน่นอนว่าต่อให้คุณมีเงินมากมาย คุณไม่สามารถที่จะซื้อเวลาย้อนกลับมา เพื่อแก้ไขอะไรได้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือยอมรับความจริง รู้ให้เร็ว รู้ให้ไว แล้วก็ปรับตัวให้ดีที่สุด เท่าที่คุณทำได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ สิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ก็ปล่อยมันไป หากเพียงสิ่งที่เปลี่ยนได้จงทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ โฟกัสไปยังจุดจุดนั้นให้จงได้ ถ้าเกิดสมมติคุณไม่ทุ่มเทให้มันมากพอ นั่นจะไม่ใช่พลังที่มากเพียงพอในการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดก็ตาม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องเปลี่ยน คุณต้องตั้งใจจริงๆ คุณต้องมุ่งมั่นสุดๆ นั่นคือพลังที่ล้ำค่า มันเหมือนกับคุณมีวิริยะอุตสาหะ คุณต้องการที่จะก้าวข้ามผ่านตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ด้วยการที่คุณศึกษาเล่าเรียน หรือว่าใฝ่หาความรู้มาใส่ตัวในทุกๆวัน นั่นก็คือทางอ้อม ทางตรงก็คือคุณรู้แล้วว่าคุณต้องเปลี่ยน คุณตั้งใจทำ การปฏิบัตินั่นแหละคือโดยตรง ถ้าคุณไม่ปฏิบัติทุกอย่างก็จะเป็นโมฆะหมดเลย สุดท้ายนี้การย้อนกลับมาถามตัวเราเองอย่างแท้จริงว่าเราต้องการอะไร และเราต้องการจะเป็นอะไรจริงๆ ผมอยากให้การบ้านทุกคน ให้ทุกคนลองไปขบคิดว่าเราต้องการอะไรในชีวิต และเราต้องการจะเป็นอะไรจริงๆ แน่นอนว่าหนทางอาจจะไม่ได้ง่ายนัก แต่สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้เสมอก็คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไร หรือคุณต้องการจะเป็นอะไร ทุกอย่างมันก็จะเป็นแบบแผนของมันเอง คุณจงใช้ชีวิตให้เต็มที่ แล้วพยายามกรอบชีวิตให้อยู่ในทิศทางแห่งความดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความดีเป็นตัวประกอบหลัก ชีวิตก็จะมีความสุข ความสบายและความร่มเย็นอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะต้องการจะเป็นอะไร ขอให้มันเป็นสิ่งที่ดี และช่วยชีวิตคนอื่นต่อไป แล้วผมก็เชื่อว่าชีวิตคุณก็จะดีขึ้นแน่นอน ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ